ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่บูมทังนะครับ ซึ่งระยะทางก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่ากิโลนะครับ จากวังดู ตอนนี้เราก็อยู่น่าจะใกล้ๆครึ่งทาง ก็แวะมาพักรับประทานอาหารกันนะครับ ก็คือเป็นจิบน้ำชานะครับ เล็กๆ ก็มาแวะพักที่เจดีย์ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวัดของเพื่อนของท่านเซโกะนะครับ อันนี้ที่เห็นอากาศแดดออกอย่างนี้นะครับ จริงๆอากาศเย็นมากนะครับ เพราะว่าอยู่บนที่สูง สูงมากเลยนะครับ สูงมาก อันนี้ให้ดูบรรยากาศต้นสนนะครับ ที่ใกล้ๆทางไปบูมทังนะครับโอ้ย กินข้าว นี่ อันนี้ได้กล้วย